ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ทำอีกแล้วเนาะ เนาะ
ปิดคลิปนะครับ
เออคลิปนี้ ขีดบอกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเบย เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวแบบ ฉบับเต็มนะครับว่าจะรีวิวนานแล้วยัง มีหลายท่านขอเข้ามานะครับก็คือ เดี๋ยวเท้าความกันก่อนนะครับรถคันนี้นะครับ เอ็น พี อาร์ เครื่องหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับ เดิมจะเป็นเบรกลมดูดนะครับเรามาแปลงเป็นระบบจิฟฟี่นะครับแบบ ราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับแบบ save ต้นทุนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใช้งานไประยะหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เพิ่งมีโอกาสมารีวิวนะครับ คือถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับที่อยากจะ ติดตั้งนะครับหรือว่าไปแปลงระบบนะครับ ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเรา เพิ่มอะไรไปบ้างนะครับแปลงอะไรไปบ้าง เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยครับเอาจากปั๊มลมเนาะ จากปั๊มลมนะครับ เอาราคาด้วยไหมราคาเอาราคาด้วย
ราคาด้วยฮะ
พี อาร์เนี่ยต้องรีวิวแบบว่าให้มันครบนะ
ใช่ครับ
ปั๊มลมตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มลม สำหรับแปลง เบรกลมรถบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับใช้ใช้ใช้งานแบบนี้เลยนะครับใช้งานตรงรุ่นมันเลยนะครับคือว่าเอามาแปลงเป็น เอ่อเกาะสายพานนะครับกับหน้าเครื่องนะครับ ขีดมาออก ปั๊มลมนะครับตัวนี้นะครับได้มา ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทหรือ สี่พัน บาทนะครับจำไม่ได้เลยครับ ต้องถามช่างบอลครับ ช่างบอลไม่อยู่ครับ ปั๊มลมนะครับต่อไปเดี๋ยวมาตามสายเลย มีปั๊มอยู่ครับ ชุดนี้นะครับมานี่นี่มาทางนี้ ชุดนี้ก็ได้มาประมาณ สี่พัน บาทเหมือนกันนะครับเราจะใช้เป็น เอ่อ อะไรยังไงล่ะหม้อน้ำมันเบรกนะครับสองหม้อนะครับแยกลูกกันนะครับ แยกหน้าหลังนะครับนี่อันนี้ อันนี้รั่วนะครับรั่วนิดหน่อยนะครับ น้ำมันใกล้หมดแล้วอันนี้ก็รั่วเหมือนกันครับ เพราะว่าเบรกหน้าเปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนคันหน้ามาด้วยนะครับคันหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วก็ ยังไม่ได้เช็คเบรกนะครับเอามาใช้เลยนะครับก็อาจจะมีรั่วบ้างนะครับ ก็คือน้ำมันก็ใกล้หมดแล้วครับเดี๋ยวต้องทำเช็คเบรกใหม่นะครับ ชุดนี้นะครับทั้งชุดนะครับอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับเป็นเท่าไหร่แล้ว แปดพัน แล้วเป็น แปดพัน แล้วนะครับอ่าอันนี้ไม่รวมนะครับนี่เป็นวาล์วไล่ลมเร็วพร้อมกับ ปากเสียงเสียงเบรกนะครับเวลาเราเบรกนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ได้มาแปดร้อยบาทนะครับนี่เพิ่มเติมมานะครับ หรือว่าใจรักนะครับเห็นเขารีวิวว่าอยากซื้อมาใส่นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่ ที่สำคัญนะครับเนี่ยครับพวกข้อต่อ ข้อต่อสายลมเราจะใช้เป็นสายตัวนี้นะครับ ทั้งระบบเลยนะครับ อันนี้ก็คือที่อยู่ในถังเราก็ไม่ได้ไปถอดไม่ได้ไปแกะแต่ตัวที่ เรา สายตรงไหนที่เราต้องต่อเพิ่มนะครับเราจะใช้เป็นสายตัวนี้ทั้งหมดนะครับขนาดแปดมิลนะครับ แล้วก็ข้อต่อชุดข้อต่อพวกนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับเฉพาะชุดข้อต่อนะครับ แล้วก็นี่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นเท่าไหร่แล้ววะ สี่พันนะครับ
สี่ หมื่น
สี่พัน สี่พัน แปดพันนะครับ ชุดข้อต่ออ่าตีไปกลมห้าพันนะครับก็จะเป็น เท่าไหร่แล้ววะ หมื่น
หมื่นสอง
หมื่นสาม แปดพันกับห้าพันนะเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับงบประมาณ รีวิวรีวิว รีวิว รีวิว
<laughs> ช็อตนี้ตัดออกนะครับช็อตนี้
เดี๋ยวช่าง ช่างช่างจะเข้ามาร่วมรายการด้วยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ สายตัวนี้นะครับ สายลมตัวนี้นะครับ เส้นเดียวที่ว่า สองเส้นนะครับกับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับไปอัดมานะครับหนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ เป็นเท่าไหร่แล้ววะ หมื่นสี่
หมื่นสี่
หมื่นสี่นะครับอ่าตีกลมๆไปก่อนนะครับโดยประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างสาย สายสาย สายสักบาทว่าสาย ก็ซื้อมาสักบาทว่า เมตรเท่าใดบ่หัว ประมาณพัน ถึงบ่วะ โดยประมาณเนาะเอาโดยประมาณนะครับจำไม่ได้นะครับประมาณหนึ่งพันบาทนะครับ เป็นหมื่นห้านะครับเดี๋ยวหมื่นห้าไว้ในใจก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันมีอะไรบ้าง ตัวจามเออ ตัวจามจักบาทละพันหา นั่นเนาะ ตัวจามนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ตัวนี้ก็เป็นของเก่านะครับ ของเชียงกงนะครับ แล้วก็อีก อีกหนึ่งอย่างนะครับ เราจะเจาะ นี่นะครับ เราเจาะใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับตรงล่าง นี่นะครับ ก็คือเจาะเจาะพื้นนะครับ เพื่อใส่ แป้นแป้นเหยียบนะครับ ตัวนี้เป็นของล็อกกี้นะครับ ได้มา แปดร้อยกว่าบาทนะครับ งบประมาณเท่าไหร่แล้ววะ มันหกหมื่นเจ็ดแล้วเนาะ
หมื่นหกหมื่นเจ็ดครับ
เออประมาณนี้แหละครับ ก็มีแป้นเหยียบนะครับ ตัวนี้ได้มาถูกนะครับ ต้อง ดูการใช้งานนะครับ ว่า ตอนนี้ใช้มาก็โอเคครับ ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือรวมๆแล้ว ตรงนี้ก็อยู่ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสองหมื่นนะครับสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็รวม อะไรเบ็ดเสร็จรวมค่าช่างอะไร เรียบร้อยนะครับ ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยที่อันนี้ก็คือมีเป็นเพิ่มเติมมาหมดเลยนะครับ ต้องเพิ่มขึ้นมามีปั๊มลมนะครับ แล้วก็ชุด ชุดปั๊มเบรกชุดถังลมนะครับ แล้วก็ขาเหยียบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่น ผมก็เรื่องระบบอะไรก็ไม่ค่อยรู้นะครับ อันนี้ต้อง ปรึกษาช่างนะครับ ถ้า ท่านใดที่สนใจนะครับแล้วอยากรู้รายละเอียดลึกๆนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ ทำอีกแล้วเนาะ เนาะ
ปิดคลิปแล้วครับ
เออปิดเลยดิ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศก็ มันจะร้อนมันจะหนาวนะครับ มันจะตกก็ไม่ตกนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้านะครับกับรายการของเรานะครับ